ครูคะงานมีกี่ตัวอย่างคะ
ครับ งานมีกี่ตัวอย่างวันนี้มีสองตัวอย่าง นะครับสองตัวอย่าง
ขอดูอีกตัวอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าได้ครับ
หนูเพิ่งมา
อีกตัวอย่างหนึ่งอ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างแรกของวันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างแรกของวันนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยยังไม่ได้เริ่มเลย
ค่ะหนูก็นึกว่าเริ่มไปแล้ว
อืม อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งแต่เป็นตัวอย่างที่สามในหน้านี้นะครับ เขาบอกว่าโลกมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับยาวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับอันนี้อันนี้คือครูอ้างอิงจาก ความยาวจริงเลยนะครับประมาณนะครับประมาณนะ อันนี้ครูประมาณมานะครับ จงหาความยาวของเส้นศูนย์สูตร และพื้นที่ผิวของโลกโอ้โหเรียนรู้จักเส้นศูนย์สูตรไหม อ่าใครเรียนสังคมมานะครับเรียนรู้จักเส้นศูนย์สูตรไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้
เออเขาบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยอยู่อะไรนะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรก็เลยร้อนนักเรียนคิดว่ามันคือเส้นไหน มันมันมันคือเส้นไหน มีมันมีสองเส้นถูกไหมละติจูดลองติจูดถูกไหม เส้นแนวนอนหรือเส้นแนวตั้ง
นอนครับ
มีสองเส้นใช่ไหม ณัฐพลณัฐพลใช่ไหมเมื่อกี้ที่ตอบมา เส้นแนวนอนกับเส้นแนวตั้งณัฐพลตอบมาเส้นแนว แนวนอนใช่ไหมครับ เนี่ยจำไว้เลยนะครับเส้นศูนย์สูตรจำไว้เลยนึกถึงประเทศไทยอย่างเดียวเลยประเทศไทยใกล้เส้นศูนย์สูตร จะร้อนนะครับหมายความว่า เวลาเราดวงอาทิตย์มันส่องเนี่ยมันส่องนี้ถูกไหมจืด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 ไปถูกไหมอ่าเวลามันส่องมาส่องเนี้ยนะครับไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี้ย มันมันไม่ค่อยโดนแสงอาทิตย์นะครับไม่ค่อยโดนแสงอาทิตย์มันก็เลยหนาวนะครับบนล่าง นะครับ แสดงว่าประเทศไหนที่มันอยู่ไกลจาก ตรงกลางของ ของโลกนะครับมันก็จะ ก็จะหนาวกว่านะครับหนาวกว่า เนาะประเทศไทยอย่างนี้นะครับอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับเส้นศูนย์สูตรก็คือเส้นที่มันขวาง ขวางโลกนะครับขวางโลกในแนวแนวนอนนะครับล้อมรอบโลกนะครับ ทีนี้เราจะมาหาความยาวเส้นศูนย์สูตรกัน นะครับ ความยาวเส้นศูนย์สูตรก็คือความยาวรอบวงกลมนะครับความยาวรอบวงกลม เรียนนักเรียนมองภาพทันไหมนะ เนี่ยมองมองออกไหมครับ เหมือนเรามีลูกโลกนะครับไอเนี้ย ความยาวเส้นศูนย์สูตรคือความยาวรอบๆตรงเนี้ย นะครับ ทีนี้ไอ้รอบตรงเนี้ยมันเป็นรูปวงกลม ก็ต้องเป็นความยาวรอบของเส้นรอบวงกลม นะครับทีนี้นักเรียนลองย้อนกลับไปที่ม สอง ซิว่าความยาวรอบวงกลมมีสูตรว่าไง ลองช่วยกันดูซิความยาวรอบวงกลมมีสูตรว่าไง จำได้ไหมครับ จำกันได้ไหม จำได้หรือเปล่า จำได้ไหมครับ ฮัลโหลเงียบกันหมดเลย ทำไมเงียบกันหมดล่ะ
จำไม่ได้ครับ
เออจำไม่ได้ดีมากเลยนะครับที่ตอบตามความจริง นะครับความยาวรอบวงกลมนะครับนักเรียนต้องฝึกจำไว้นะ คือสอง พาย r นะครับมันก็จะอยู่เงี้ย พาย r พาย r พาย r อย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับวงกลมทรงกลมเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องจำ จำที่มันอ่าอันไหนเป็นรอบวงกลมเป็นสอง พาย r พื้นที่วงกลม พาย r กำลังสอง พื้นที่ผิวทรงกลม สี่ พาย r กำลังสองอย่างเงี้ยปริมาตรทรงกลมคืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เลยก็ต้องจำเอง นะครับ อ่าทีนี้ ความยาวรอบวงกลมมีสูตรว่า สอง พาย r นะครับทีนี้ อ่าสองเหมือนเดิมนะครับ พายพายเราเว้นไว้ก่อนนะครับ r r เรายาวเท่าไหร่ รัศมี เขาบอกว่าโลกมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณเท่านี้ แสดงว่ารัศมีก็คือครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ ครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งของอันนี้ อ่าลองคิดซิครึ่งหนึ่ง ได้ครับ
หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเหรอครับ
หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม อันนี้อันนี้ครูเชื่อเรานะครับครูเชื่อเรานะ เพราะฉะนั้น เราก็แทนไปนะครับ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับตรงนี้เป็นรัศมีเนาะ สองนะครับตรงนี้เป็นพายนะครับพายตรงนี้เป็น r ใช่ไหมอ่ะ r เราแทนเป็น หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ พายทีนี้นักเรียนดูซิว่ามันหารด้วยเจ็ดลงตัวไหม หารด้วยเจ็ดได้ไหมโอ้โหถ้าใครท่องไม่เจ็ดนี่ไม่ได้แน่นอน
ได้
<laughs> ท่องไม่เจ็ดนี่เป็นเลขเป็นพันเนี่ยต้องมาตั้งหารได้ไหมนักเรียน
ได้
ได้นะครับเพราะนั้นใช้พายเป็นเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด
อ่ายี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ ทีนี้เราก็ตัดเนาะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะเราก็ไปตั้งหารนะครับเอาเจ็ด เจ็ดตัดกับหกพันสามร้อยเจ็ดสิบนะครับอ่าสมมติสมมตินักเรียนยังไม่เห็นตรงนี้นะครับ เวลาเราคิดเราก็ไปตั้งหาร หกพันสามร้อยเจ็ดสิบตั้งหารด้วยเจ็ด ครับเจ็ดอะไรได้หกมีไหม เชิญกันตอบเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับเจ็ดอะไรได้หกสิบสาม
เจ็ดเก้าค่ะ
เจ็ดเก้าหกสิบสามลบกันเหลือ ศูนย์ชัก เจ็ดลงมาเจ็ดอะไรได้เจ็ดครับ
หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดลบกันได้ ศูนย์ อ่ะตอบอะไรเนี่ยตอบเก้าสิบเอ็ด ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเหลือศูนย์อีกตัวหนึ่งชักลงมา เจ็ดอะไรได้ศูนย์
ศูนย์
อ่าเจ็ดศูนย์เป็นศูนย์ลบกันเหลือศูนย์นะครับก็ต้องทำให้เสร็จกระบวนการ ก็เลยจะได้เป็นเก้าร้อย สิบนะครับก็ได้เป็น แบบนี้ นะครับอ่ามันก็จะหารกัน เออตัวนี้หารกันนะครับทีนี้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็เอาทุกตัวมาทำอะไรกัน
คูณ
คูณนะครับอ่านักเรียนก็ลองใช้เครื่องคิดเลขสิลองคูณที่ได้เท่าไหร่
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่สิบ
ฮะ เท่าไหร่นะ
หมื่นสี่สิบครับ
สี่หมื่นสี่สิบอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นความยาวของเส้นศูนย์สูตรของโลกเรานะโดยประมาณนะครับโดยประมาณ เวลาเขาคิดก็จะประมาณเนี้ยนะครับ อ่าหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับสี่หมื่นสี่สิบกิโลเมตรนะครับยาวยาวมากนะครับ อ่ะจดทันไหมนักเรียน
แคปไว้
แคปไว้นะครับ เสร็จยังครับ ไปคำถามที่สองนะครับโจทย์ให้หาพื้นที่ผิวของโลกนะครับ
ครับกลับกลับไปเมื่อกี้ใหม่ครับ เรียบร้อยครับ
พอหา พอหาเส้นรอบวงเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปหา คำถามต่อไปนะครับคือพื้นที่ผิวของโลก พื้นที่ผิวของโลกก็คือพื้นที่ผิวของทรงกลม นะครับมันก็คืออันเดียวกัน พื้นที่ผิวของทรงกลมมีสูตรว่า ว่า ว่า
สี่พายอาร์
สี่พายอาร์กำลัง
สี่พาย r กำลังสองนะครับต้องมีกำลังสองด้วยนะ แต่ถ้าสองพาย r คือสูตร คือ
เส้นรอบวงกลม
เส้นรอบวงกลม พาย r กำลังสองคือสูตร คือ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แล้ว พื้นที่วงกลมนะครับพื้นที่วงกลม นะ อ่ะ ต่อไปแทนค่านะครับสี่เหมือนเดิม พายเว้นไว้ก่อน r r เป็น เท่าไหร่ครับ r เป็นเท่าไหร่
หกสามเจ็ดศูนย์
หกสามเจ็ดศูนย์อ่ะเราก็ต้องยกกำลังสองด้วยนะครับเพราะว่าตามสูตรยกกำลังสอง ทีนี้ตอนคราวที่แล้วเราดูแล้วนะครับว่า ไอ้เจ็ดเจ็ดมันหารตัวนี้ได้ แสดงว่าใช้ค่าพายเป็น เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด
ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ อ่า ต่อไปเราก็ไปยกกำลังสองเลยนะครับซึ่งครูไปยกมาแล้ว นะครับไปยกกำลังสองให้มาแล้ว ก็ไปเอากดเครื่องคิดเลขเลยนะครับถ้านักเรียนคิดมือเนี่ยมันแน่นอน นะครับ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบนะครับยกกำลังสองก็คือมีหกพันสามร้อย เจ็ดสิบคูณกัน นะครับเวลาคิดเราก็คิดกันอย่างนี้เนาะ อ่าก็ได้สี่สิบล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ อ่าก็ได้เป็นตัวนี้ ต่อไปนะครับต่อไป เราก็ ไปกดเครื่องคิดเลขนะครับโดยการตั้งหารนะครับอันนี้อันนี้เราครูคิดให้เลยนะ ไปตั้งหารนะครับก็เอาสี่สิบล้านนะครับ ไปหารเจ็ด นะครับก็เหลือห้าล้านนะครับเหลือห้าล้าน นะก็ได้เป็นตัวนี้ นะครับ อ่าได้เป็นตัวนี้ ทีนี้นักเรียนก็จับทุกตัวมาคูณกันอ่ะไหนลองคูณกันสิ ลองคูณกันเองสิจะได้เท่าครูไหม
ว้าว
ได้เท่าไหร่นะครับ
ห้าร้อยกว่าล้าน
ห้าร้อยกว่าล้านอ่ะห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบล้าน
ห้าร้อยสิบล้าน
ห้า
เออได้เท่าครูไหม
นั่นแหละ เท่าครับ
ต้องเท่านะถ้าเครื่องคิดเลขใครไม่เท่าเนี่ยไปไปซ่อมด่วนเลยนะครับ <laughs> ได้ห้าร้อยสิบล้านเอ้ยหน่วย หน่วยใช่กิโลเมตรไหมเนี่ย
ไร่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะหน่วย
ไม่น่าใช่ครับ ไม่น่าใช่
หน่วยไม่ใช่กิโลเมตรนะหน่วยเป็นอะไร
ตาราง
ตารางครับ
เออตารางกิโลเมตร ตารางกิโลเมตรนะครับมีคำว่าตารางด้วย นะครับ อ่าก็ได้คำตอบเป็นเท่านี้อันนี้ ทำไมครูถึง ครูถึงเอามาให้นักเรียนดูนะครับทั้งที่เลขเยอะขนาดนี้อันนี้ครูอยากให้นักเรียนรู้เฉยว่าเออโลกเราเนี่ย มันมีพื้นที่เท่านี้นะ แล้วบ้านเรามีพื้นที่แค่เท่าไหร่ไง สองสามไร่อะสมมุตินะพื้นที่บ้านเรานะครับมันเทียบกับโลกทั้ง ทั้งใบเนี่ยโอ้โห ห้าร้อยกว่าล้านตารางกิโลเมตรนะครับตารางกิโลเมตรเลยนะ มันสัดส่วนมันต่างกันมากนะครับเป็นโอ้โหทศนิยมหลายตำแหน่งเลย มันเล็กมาก เนาะ อ่าเสร็จยังครับข้อนี้
ราคาครับ
เสร็จแล้วนะ อ่าต่อไปนะครับตัวอย่างที่สี่จริงๆแล้วนะครับตัวอย่างนี้ของจริงนะครับ สิ่งที่จะให้ดูนะครับ ตัวอย่างที่สี่เขาบอกว่าพื้นที่ผิวของทรงกลมตันอันหนึ่งนะครับ เท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่พายตารางเซนติเมตร จงหาความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมนี้นะครับ ปกติโจทย์ให้หาพื้นที่ผิวแต่ข้อนี้ ข้อนี้เป็นไงครับ ข้อนี้ให้หาพื้นที่ผิวไหม
ไม่
ไม่ใช่นะครับโจทย์ให้ทำอะไร
เส้นผ่าศูนย์กลาง
เออให้หาเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ทีนี้ตามสูตรของเราอ่ะที่เราเรียนมามันไม่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเพราะฉะนั้นก่อนจะไปเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเราจะได้อะไรมาก่อนครับ
รัศมี
รัศมี นะครับเพราะเส้นผ่านศูนย์กลางมันมันนี่ใช่ไหมมันยาวไปนี่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมันเราจะต้องได้รัศมีมาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้น เวลานักเรียนเจอโจทย์แบบนี้นะครับนักเรียนก็จะต้องเริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้มาอ่ะสิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไรครับ
พื้นที่ผิว
พื้นที่ผิว นะครับเราก็จะต้องเริ่มจากพื้นที่ผิวของทรงกลม แล้วก็ใส่สูตรไปสูตรคืออะไรครับ
สี่พายอาร์กำลังสอง
สี่พาย r กำลังสอง นะครับ ทีนี้ พอเราใส่สูตรเสร็จนะครับโจทย์ให้พื้นที่ผิวมานะครับ โจทย์ให้พื้นที่ผิวมา เท่านี้ เราก็แทนไปเลยในฝั่งที่เป็นพื้นที่ผิว นะครับแทนลงไปเลยนะครับแทนลงไปเลย ต่อไป สูตรฝั่งนี้เราไม่มีอะไรให้แทนอยู่แล้ว c มันคือตัวเลข เป็นค่าตายตัวอยู่แล้วพายนะครับเราไม่จำเป็นต้องแทนค่าพาย เพราะอะไรเดี๋ยวสุดท้ายพายตัวนี้กับพายตัวนี้เวลาเราย้ายข้างไป มันจะตัดกันเอง นะครับ แล้วก็ r นะครับ r กำลังสองก็คือสิ่งที่โจทย์ สิ่งที่เราจะต้องหา นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะมาย้ายข้าง ตัวอื่นๆออกให้หมดโดยให้เหลือแค่อะไรครับ
อาร์กำลังสอง
r นะครับ r กำลังสองถูกต้องก็คือสิ่งที่เราต้องการ นะครับ อ่ะ อ้าวรูปนี้ครูลืมใส่ เดี๋ยวนะ ครูนะครับ อ่าเราก็ อ่านักเรียนดูนะเราก็จะย้ายนะครับย้าย ย้ายสี่นะครับจากคูณนะครับนักเรียนดูนะย้ายสี่จากคูณไปหาร นะครับย้ายพายเหมือนกัน จากคูณ ลงไปหาร นะครับ ทันไหมมีใครไม่ทันบ้าง บรรทัดนี้ ไม่ทันบอกไม่ทันนะครับ
หนูไม่ทันครู
จะ อะไรนะครับ
หนูไม่ทันครู
อ่าไม่ทันนะครับอ่าเดี๋ยวจะจะย้อนกลับไปนะครับที่ตรงนี้ อ่าเรา ย้อนกลับไปตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เรา แทนค่าอ่าตรงนี้ตรงแทนค่าบรรทัดนี้ทันไหม
ทันค่ะ
อ่าย้อนกลับไปที่โจทย์เลยแล้วกันนะครับ โจทย์ให้หาเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ซึ่งให้ โจทย์ให้พื้นที่ผิวมาเพราะนั้น เหมือนกับกรวยนะครับกรวยก็เหมือนกัน ถ้าโจทย์ ให้อะไรมานักเรียนต้องเริ่มตรงนั้น นะครับข้อนี้โจทย์ให้พื้นที่ผิวมาเราก็เริ่มตรงพื้นที่ผิวของทรงกลม นะครับแล้วก็ ทำเหมือนปกติเลยก็คือแทนสูตรไป นะครับ ตรงนี้ทันไหมตรงนี้ทันไหมครับ โจทย์ให้พื้นที่ผิวมานะครับ เราก็เริ่มด้วยสูตรพื้นที่ผิวนะครับทันไหมเนี่ยถามก่อน
ทันค่ะ
อ่าทันนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ทีนี้โจทย์ให้พื้นที่ผิวมาแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องหาเอาตรงเนี้ยไปแทนในฝั่งที่เป็นพื้นที่ผิวได้เลยนะครับก็แทนเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบสี่พายได้เลยนะครับคือสิ่งที่โจทย์ให้มาอ่าบรรทัดนี้ทันไหม
ทันครับ
ทันนะครับต่อไปสูตรเหมือนเดิมนะครับสูตรเหมือนเดิมนะตรงนี้เหมือนเดิมนะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องหาคือตัว R นะครับตัว R ตัวอื่นเราจะย้ายออกไปให้หมดเลยนะครับย้ายออกไปให้หมดสิ่งที่เราจะหาคือตัว R ก็คือตัวแปรของเรานั่นแหละนะครับเราก็จะต้องย้ายสี่ออกไปทีนี้สี่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่กับตัวแปร
คูณค่ะ
คูณเวลาคูณอยู่ย้ายไปก็ต้องย้ายไปเป็น
หาร
หารนะครับอ่าก็ย้ายไปหารเออหารด้วยสี่ทันไหมครับอ่ะสี่ย้ายไปแล้วต่อไปย้ายพายไปพายทำอะไรอยู่กับตัวแปรครับ
คูณค่ะ
คูณเหมือนกันนะครับคูณย้ายไป
หาร
หารนะครับก็ย้ายไปหารเป็นพายอย่างนี้แต่ทีนี้เวลามันอยู่ข้างล่างด้วยกันเนี่ยเราจะเขียนสัญลักษณ์เชื่อมก็ต้องใช้สัญลักษณ์คูณนะครับมันอยู่ด้วยกันข้างล่างแบบนี้ทันไหมตรงนี้ทันไหมครับ
ทันครับ
ฮัลโหล มีใครไม่ทันบ้างตรงนี้มีไหมจะได้อธิบายพอย้ายสี่ย้ายพายออกไปก็จะเหลือ r ยกกำลังสองนะครับเหลือ r ยกกำลังสองอ่าพอ r ยกกำลังสองปุ๊บนะครับเราก็มาเคลียร์เคลียร์ในฝั่งนี้นะครับก็เอาพายตัดพายซะนะครับมันตัวเดียวกันมันสามารถตัดกันได้เลยนะครับเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งได้เลยอันนี้ทันไหมครับตรงนี้ทันไหม
ทันครับ
มีมีใครไม่ทันบ้างห้องสองสามสี่มีใครไม่ทันบ้างครับต่อไปนะครับต่อไปก็สี่สี่ก็ตัดกับเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ก็คือตัวเลขตัดกันนั่นแหละนะครับพายตัดกันตัวเลขตัดกันนะครับสี่หนึ่งสี่อ่ะต่อไปมาตัดข้างบนสี่อะไรได้เจ็ด
หนึ่ง
สี่หนึ่งเป็นสี่เหลือเศษเท่าไหร่ครับ
สามครับ
เหลือเศษสามทีนี้สี่อะไรได้สามสิบแปด
สี่เก้า
สี่เก้าเป็น
สามหก
สามสิบหกเหลือเศษเท่าไหร่ครับ
สอง
สองต่อไปก็สี่อะไรได้ยี่สิบสี่
หก
เออสี่หกยี่สิบสี่ นะครับก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับฝั่งขวาก็เหลือ r กำลังสอง นี่บางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วหนึ่งอ่ะ หนึ่งเราไม่เขียนเหรอไอ้นี่หนึ่งเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราไม่เขียนเหรอจริงๆเนี่ยมันเหลืออย่างนี้นะครับมันก็จะเหลือ อันนี้เราตัดกันถูกไหมแต่ทีนี้เดิมทีมันคูณกันก็จริงๆมันเหลืออย่างนี้หนึ่ง อ่ะร้อยเก้าสิบหกคูณหนึ่งส่วนหนึ่งคูณหนึ่งอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ มันเป็นหนึ่งไงหนึ่งคูณอะไรก็ได้เท่าเดิมหนึ่งไปหารตัวอะไรก็ได้เท่าเดิมเพราะนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ นะครับ มีใครไม่ทันบ้าง อันนี้ใครไม่ทันบ้างครับตรงนี้ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ
ทัน
เราก็มาคิด r กำลังสองมันคือ r คูณ r ถูกไหม เราก็หาที่อะไรสองตัวคูณกันได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหก
สิบสี่
อ่าสิบสี่นะครับ แสดงว่า r เท่ากับ สิบสี่ เห็นไหมครับ ทีนี้พอ r เป็นสิบสี่นะครับ ดังนั้นนะครับโจทย์ไม่ได้ให้หา r สิใช่ไหม r มันคือรัศมีแต่โจทย์ให้หาอะไรครับ
เส้นผ่าน
เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเพราะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยกับรัศมี นะครับสัมพันธ์กันยังไง
รัศมีคูณสอง
อ่าก็เอารัศมีไปคูณสอง ดังนั้นนะครับ เส้นผ่าน ศูนย์กลาง เท่ากับ สิบสี่คูณสองก็จะได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเซนติเมตร นะครับอ่าได้เท่านี้ อันนี้คือคำตอบ มีใครไม่ทันไหม ถามก่อนมีใครไม่ทันไหมครับ
ทันครับ
เอาแบบฝึกหัดหนึ่งข้อนะครับเป็นเหมือนข้อนี้
ครับ